สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่หกนะครับ เดือนมกราคมปีสองห้าหกหกนะครับ แวะมาตลาดสุพรรณบุรีแล้วนะครับผม นะฮะไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะฮะประมาณไม่ถึงร้อยกิโลนะฮะจากบางบัวทองมานะครับ
ทอนให้น้องไปเจ็ดร้อยก่อน เดี๋ยวน้องไปวิ่งที่ตรงไหนก็ได้แล้วกลับมาอีกห้าสิบโอเคไหม
ผมไปแจกให้ดีกว่างั้น
กันนะ เอ่อ ซื้อสองร้อยห้าสิบถูกไหมอ่ะแล้วน้องไปแจก
ตลาดสุพรรณบุรีนี่นะฮะผมมาวันศุกร์นะครับ เขา น่าจะเป็นตลาดใหญ่นะฮะวันศุกร์นะผมไม่ได้ลองถามดูนะว่าเขาจะมีวันไหนมั่งนะฮะแต่วันศุกร์นี่ ของของถมแบบนี้เยอะเลยนะครับ ตลาด คลองถมสุพรรณบุรีนะครับอยู่ตรงโลตัสนะฮะสุพรรณบุรีโลตัสใหญ่นะครับเข้ามาในตัวจังหวัดของสุพรรณบุรีโลตัสเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตลาดด้านหลังของโลตัสนะครับนะฮะ เข้าซอยมันหน่อยนะครับแต่จริงๆมาถึงนี่จะ ปิด สังเกตรู้เลยนะครับว่ารถเยอะๆนี่แหละคือตลาดคลองถม ของวันศุกร์นั่นแหละครับจริงๆด้านหน้าของโลตัสเนี่ยเขามีทุกวันเป็นตลาดนัดเหมือนเปิดท้ายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าของเก่าแบบนี้ต้องเป็นวันศุกร์นะฮะ หรือมีวันอื่นด้วยก็ เอฟ ซี ลองแจ้งมานะครับว่ามีวันไหนนะฮะ ตลาดก็เริ่มขายนะตั้งแต่บ่ายๆนะครับ ก็ตลาดนี้ก็จะมีรอบเย็นเย็นมืดนะนะแต่มืดกี่โมงผมไม่รู้นะเพราะว่าผมกลับก่อนทุกครั้ง <laughs> นะฮะพอท้องฟ้ามืดผมก็เริ่มกลับแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาขายถึงกี่โมงนะ คลองถมนี่ผมก็เดินนะฮะมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเดินตั้งสมัยหนุ่มๆจนเดี๋ยวนี้ก็เรียกพูดง่ายๆว่าแก่แล้วนะฮะ ก็เดินไปจับของไปนะครับแต่ว่าผมไม่จุดประสงค์ว่าเป็นของอะไรนะฮะเพราะว่าผมก็ไปเรื่อยนะครับก็เหมือนกับพ่อค้าของถมทั่วไปนะฮะจับของขายจับอะไรเงี้ยผมก็ในทำนองนั้นนั่นแหละครับ เขาก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยให้ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาไม่มีโอกาสได้เดินแบบนี้นะฮะให้เห็น แล้วบางคนที่เป็น เอฟ ซี เขาต้องการหาของ เจอของที่ถูกใจในนี้ในอาทิตย์นี้ที่เจอนะฮะ อย่างสมมติว่าเจอวันศุกร์เนี้ยศุกร์หน้าเนี่ยผมจะลงคลิปก่อนที่จะถึงวันศุกร์หน้าอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเตรียมตัวทันจะมาดูอะไรเงี้ยว่ายังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มี เอฟ ซี หลายคนนะที่ได้ของกันไปนะครับ
มันไม่ดูดน้ำไงใบมันบิน
โอ้งานไม้สวยๆครับโต๊ะนะฮะ น่าจะเป็นไม้ เก่าเลยนะครับ งานเก่านะฮะร้านนี้นะครับ สงสัยตัวข้างล่างนี่แหละครับคือตัวอะไรนะฮะนี่นะฮะที่บนโต๊ะ ผมกำลังมองอยู่ว่ามันคืออะไร
ทำได้นะ
อันเท่าไหร่ไม่รู้ปั๊บ
อันนี้พันสองอันนี้พันหนึ่งสิบห้าเมตรกับสิบเมตรนะ ของโรงงาน อันนี้ยาวสิบห้าเมตรนะ ใช้คอมทีเดียวจบเลยของเย็บญี่ปุ่นนะ คอมสิบตัวเขา
ตั้งขึ้นมาขนาดนี้แล้วกระดาษแผ่น ทำเป็นโต๊ะกินข้าวก็คือ โอ้ แต่ใช้ได้ทั้งชุดเลยแปดสิบ แต่ของเดิมมาขายร้อยด้วย นี่ผมเหมามาหมดเลย ไม่มีนะครับนี่ก็มีเหลือแค่นี้อ่ะ เนี่ยมีมีอันนี้จะแพงหน่อย อันนี้ใช่
ไม่เกี่ยว ลูกเล็กก็ส่วนมากจะไม่ค่อยรอดนะดูดูแล้ว
สบายเลย ดีสั่งเคาะด้วยนะเนี่ย
ร้อนขูดมาก็เล่น ผมไม่ได้รถเก่งเลย มันเป็นอะไรไม่เล่นได้ไง
เดิมมัน
ผมว่าตลาดสุพรรณบุรีเนี่ยของมันหลากหลายดีนะฮะของแบบลักษณะเหมือนกับของพื้นบ้านของเก่าเก็บของไอ้ที่ว่า เอ่อสะของสะสมที่สมัยรุ่น ปู่รุ่นย่าเนี่ยเขาเก็บไว้นะฮะตอนนี้ออกมาแล้วนะครับนะฮะออกมาวางขายกันออกมานะฮะ พูดง่ายๆว่า ของใช้ที่เขามาวางขายเนี่ยตอนผมตอนผมยังเด็กๆเนี่ยผมเห็น นะฮะผมเห็นมันโชว์กันอยู่ในตู้แทบทุกบ้านอะไรนะฮะ เนี่ยของโบราณอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาออกมาขายกลายเป็นของโบราณแล้วสมัยก่อนจะเป็นของที่ว่าซื้อมาก็ สะสมเก็บไว้ในตู้ฮะอย่างถ้วยชามอะไรเงี้ยถ้วยชามเรียกว่าที่ถวายพระอะไรเนี่ยจะเป็นถาดเป็นชุดอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนบ้านผมก็มีนะ
มันชาร์จกันนี้นะเข้าแบบนี้ ก็หมุนเกลียวเข้านี้แล้วก็
ชาร์จกับไฟบ้านน่ะเหรอ
ใช่เอาไฟบ้านเกลียวบ้านนะ
เนี่ยด้วยนี่ด้วยข้างหลังด้วย ผมเอาสองร้อยนั่นแหละ อะไรผมไม่รู้มันใช้ได้ไม่ได้ยังไม่หรอก
ตลาดคลองถมสุพรรณนะครับนะฮะเรื่องค่าเช่าล็อกหรือค่าเช่าที่จะวางขายนี่นะต้องติดต่อในเพจเขาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ติดต่อง่ายครับนะฮะ เข้าไปในเพจของเขานะใน Facebook เนี่ยเขามีทุกที่นะครับเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ เอ่อถ้าผมให้สอบถามเองเนี่ยมันไม่แน่นอนนะฮะบางทีไม่ตรงประเด็นคือหมายถึงว่าราคาเนี่ยเขาจะอาจจะมีเอ่อคนเก่าคนใหม่หรือว่าอาจจะเป็นล็อกอะไรเงี้ยนะต้องคุยโดยตรงเลยนะครับนะฮะเดี๋ยว <laughs> ผมคุยให้เดี๋ยวจะมีปัญหานะเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงกันบ่อยๆนะแล้วแล้วแต่ตลาดนะครับ เกมเพลย์นี่ยังมีให้เห็นเลยนะครับนะฮะเกมเพลย์พวกนี้นะครับเอาไปดัดแปลงทำเป็นฟังเพลงนะครับเสียงดีมากนะครับใครสนใจลองเอาไปทำดูนะ
เอานี่ก็ลองเครื่องข้างหลัง รีถนนบ้านกล้วยอ่ะ ตัวไหนครับเนี่ย
ถังที่เห็นนี่ฮะสี่ใบห้าใบเนี่ยนะคือเป็นถัง เขาก่อนนี่เขาว่าถังใส่ข้าวสารนะผมผมว่าเป็นถังตักน้ำ <laughs> ใช่ว่าเป็นถังอะไรลองบอกหน่อยนะ
โดยหลังจากศาลฎีกามีคำรับ มีคำสั่งรับคำร้องและพิจารณาและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าจะมีคำพิพากษา คำร้องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากนายสัปดาห์วิเชียรสิงห์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำกล่าวในวันที่ประชุมอนุกรรมาธิการ น้ำบาดาลเออกล่าวในที่ประชุมอนุกรรมาธิการแผนบูรณาการสอง ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสี่ ที่มี
เครื่องดนตรีก็มีนะครับนะฮะ กองแบบนี้ไม่น่าจะอยู่ในชุดกองชุดนะเป็นกองเหมือนกับกองที่ว่า อะไรเนี่ยนักเรียนเวลาที่เขามี เหมือน ผมก็เรียกไม่ถูกนะ บางทีก็เจอนะครับอย่างเป็นกองชุดเลยนะที่ว่า วงดนตรีเขาเล่นกันอย่างเงี้ยบางทีมาเป็นชุดเลยนะครับนะฮะ ก็แล้วแต่จังหวะจริงๆครับตลาดคลองถมเนี่ยมันไม่แน่นอนนะฮะแล้วแต่จังหวะจริงๆครับเครื่องดนตรีเนี่ยนะฮะ ล้อครับนะฮะมี เอฟ ซี มีคนหนึ่งนะก็สะสมล้ออันนี้ฮะไม่ใช่สะสมนะชอบ ซื้อล้อแบบนี้เอาไปขายต่ออีกทีนะครับนะฮะเห็นเงียบไปเลยนะช่วงนี้อยู่ที่เชียงใหม่นั่นไงนะครับ
ดีด้วย ล่องนอนนอน มาเลยแรงๆผมก็ทำได้เก็บไม่ได้ นี่มาอะไรก็ได้มี ครบหมด จอบ เส้นมา
อ่ามอเตอร์ไซค์ครับคันนี้ หกพันห้าร้อย นะครับ ตลาดคลองถมสุพรรณบุรีนะครับนะฮะ ก็มี คนตามมานะครับบอกว่า เอ่อชอบซื้อแต่ของที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อก็จริงครับเพราะว่าถ้าราคาโดนนะฮะผมไม่เลือกว่าเป็นอะไรนะครับผมก็เหมือนพ่อค้าพ่อผมทั่วไปนะฮะ เจอราคาพอควรที่จะไปทำกำไรได้ผมก็ซื้อแล้วฮะพูดง่ายๆทั้งตลาดเนี่ยซื้อได้หมดนะครับถ้าราคาดี นะฮะ ผมไม่เลือกนะว่าว่าจะต้องเป็นของชอบไม่รู้ของชอบเป็นแบบไหนนะคือ ของชอบก็คือถูกกระตากับของตรงนั้นนะครับไม่ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรนะครับคือว่าผมก็คือพ่อค้าคนหนึ่ง เหมือนกับตลาดคลองถมเนี่ยครับพ่อค้าที่นั่งนั่งเนี่ยผมก็ก่อนก็เคยขายแบบนี้แหละครับ นะผมก็จับขายเหมือนกันนะฮะ ก็ถึงมาเดินบ่อยนะครับบางคนถามว่าไม่มาเดินกันเป็นนิดเลยเนี่ยเป็นอาชีพเลยเปล่าใช่ครับนะฮะ เว็บไอตัวนี้ครับ หมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาพื้นฐานเลยนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับแต่สภาพยังสวยนะฮะดูท่าทางเจ้าของจะมาขายเองนะฮะนี่ก็คือ ด้านตลาดที่ขายของกินนะครับนะฮะซ้ายขวาเลยนะของกินจะมีเต็มเลยนะครับเสื้อผ้านี่ก็ตรงไปเลยข้างด้านในนะครับเสื้อผ้าก็เยอะนะครับ
เจเล่นพันสี่ครับ
ช่วงต้นปีนะครับอากาศดีๆนะฮะ ฝนไม่ตกอากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่า ปีนี้รู้สึกอากาศเย็นที่ยาวนานนะฮะ หลายวันเลยนะครับ บ่ายๆเงี้ยบ่ายสามบ่ายสี่เงี้ยนะ <coughs> ต่างจังหวัดนี่ก็ เย็นๆนะฮะเดินสบายๆนะครับ
ก็เลยเอาขายให้เราต่อ
ได้รับการหาข้อมูล และได้
สภาพนี่ดูได้เลยกิ๊กเลยครับ
ข้อมูลการไต่สวนซึ่งนายศักดาให้ความเห็นว่า
หนักสวยครับ
นายอนุรักษ์ได้เรียกรับเงินทางโทรศัพท์
สวยมาก
จากการไต่สวนและการเช็คข้อมูลโทรศัพท์ที่อวัยวะ
นี่ก็เครื่องหลอด ใช่มันทรานซิสเตอร์ของไดนาโก้ นั่นแหละส่วนมากจะไม่ค่อยมีอะไรจะใส่ให้อย่างพวกลูกยงลูกยางมันก็แปลกประหลาดอยู่เขาอะ ซ่อมมันจะไม่คุ้มกันอะเนาะ
เริ่มเย็นคนก็เริ่มเยอะครับนะฮะนะฮะ ตลาดสุพรรณบุรีนะครับนะฮะ
อะไรนะ เดี๋ยวเดินเข้าซอยร้านกินเสร็จ ได้
นาฬิกาตัวนี้สวยครับนะฮะ รุ่นนี้น่าจะมีม้าอยู่ด้านบนด้วยนะ ไม่มีม้านะฮะ มาวันนี้ก็ได้หลายอย่างเหมือนกันนะส่วนมากผมซื้อเนี่ยก็ส่วนมากจะฝากกับพ่อค้าไว้นะครับไม่ค่อยได้ถือนอกจากของเล็กนะครับ
ไม่เป็นไรเข้าไปได้ละครับเดี๋ยวผมร้อยใหม่ร้อยแป๊บเดียว
แต่ของใหญ่เนี่ยผมจะฝากพ่อค้าก่อนตอนกลับนี่ก็ขนขึ้นรถกันนะ แต่ซื้ออะไรมั่งเนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดราม่าอีกนะครับว่าซื้อแต่ของที่ชอบ <laughs> ผมต้องซื้อครับเพราะว่า มาทั้งทีนะครับไกลๆเนี่ยมันก็ต้องหาซื้อของที่ว่าพอทำราคาได้นะครับเราก็ซื้อไว้นะครับ ตลาดคลองถมสุพรรณบุรีนะครับหลังโลตัสสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันอื่นผมไม่รู้ <laughs> ว่าจะมีตลาดแบบนี้หรือเปล่านะฮะเป็นคลองถมแบบนี้นะครับลองสอบถามดูในเพจนะแต่วันศุกร์แน่นอนนะครับ เนี่ยมีจะเป็นตลาดแบบนี้เลยคลองถมที่ขายของเก่าแบบนี้นะครับ